บุญให้แล้วนะอยู่นี่ของพี่นาง
อ๋อจ้าสาธุ
อีกร้อยหนึ่ง
สาธุ
สวัสดีครับบรรยากาศ
อันนี้กองกลางใช่ไหม
บรรยากาศกฐินจักรพรรดิที่วัดสุวัณณภูมิโคกเจริญครับ นี่นี่ ท่านใดที่ยังไม่ได้เดินทางมานะครับ เรียนเชิญเรียนเชิญที่วัดได้เลย คุณแม่มาจากไหนนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ามาจากหมู่บ้านนี้แหละค่ะ
บ้านอะไรครับ
บ้านใหม่ศรีอุบลค่ะ
อ๋อใกล้ๆนี่เองเนาะ
จ้าจ้า
สาธุสาธุ
จ้า นี่เราจังสวงน้ำปู อือ ปีก็ว่าไปธนาคารปีก็ว่าไปธนาคาร บ่มันก็เขาอันนั้นเด้
กฐินจักรพรรดินะครับท่านใดที่ยัง เดินทางมานะครับอาจจะ ร่วมออนไลน์มาก็ได้นะครับ ในบัญชีของวัดนะครับเป็นธนาคารกรุงไทยครับ ชื่อวัดสุวัณณภูมิอยู่ตรงหน้าเพจนะครับ อ่านี่กองกฐินจาก สวัสดีครับลงทานอะไรครับตรงนี้ลงทานอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มะดิมะหมี่หมูแดง
ใช่ค่ะ
จากหมู่บ้านไหนครับ
บ้านเนินถาวร
บ้านนนทวันใกล้ๆนี่เนาะ
ไม่ไม่อำเภอศรีเทพ
อ๋อศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับ
นาสนุน
โอ้สาธุสาธุ นี่กองกฐินใหญ่เลย กองกฐินจักรพรรดิจากศรีเทพนะครับวันนี้ นี่ แม่แม่มาไกลเลย ชาวบ้านก็กำลังทยอยมานะครับตอนนี้ ในระหว่างที่รอนะครับจะ พา เดินชมบรรยากาศรอบวัดนะครับ
มิสุรโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธา